สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 15:45 น.ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.อารยา สาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจรุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
หัวข้อของเราวันนี้คือกลูต้าไทโอนโมเลกุลแห่งชีวิต คุณผู้ชมคะ เรามักจะได้ยินสารกลูตาไทโอนในบทบาทที่เกี่ยวกับสารอาหารบำรุงผิวนะคะ ช่วยให้ผิวขาวกระจ่าง สวยอมชมพู เป็นที่ปรารถนาของคนรักสวยรักงามทุกๆท่านเลย แต่น้อยคนนะคะที่จะรู้ว่ากลูตาไทโอนมีบทบาทสำคัญกับร่างกายมากกว่านั้นค่ะ ส่วนที่สำคัญของกลูตาไทโอนที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยสามารถจะพูดได้เลยว่าถ้าไม่มีกลูตาไทโอนเราไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ โอ้ทำไมมันสำคัญขนาดนั้น ต้องถามดร.ยุ้ยแล้วค่ะว่ากรดอะมิโนสำคัญตัวนี้เนี่ย บทบาทของมันเนี่ยเราจะเริ่มพูดกันจากตรงไหนก่อนคะ
เริ่มจากว่ากลูตาไทโอนนะคะมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งร่างกายผลิตได้เอง และ
ร่างกายผลิตได้เอง
ผลิตจากเซลล์ทุกเซลล์
ก็ดีสิคะ ค่ะ
และมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งของร่างกายเลยค่ะ
โอ้สำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะค่ะ
ใช่ มันมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำหน้าที่ล้างพิษออกจากเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายค่ะ โครงสร้างโมเลกุลของกลูตาไทโอนประกอบด้วยกรดอะมิโน3ชนิดมารวมกันค่ะคือไกลซีน glutamic acid แล้วก็ซิสเตอีนในบรรดากรดอะมิโนทั้ง3ชนิดค่ะที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นโครงสร้างของกลูตาไทโอน ซิสเตอีนจะมีความสำคัญมากที่สุดปริมาณกลูตาไทโอนในเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณซิสเตอีนในเซลล์นั้น
ค่ะขอถามก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราจะผลิตกลูตาไทโอนได้เองดร.ยุ้ยบอกแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช
แล้วใน่เมื่อมันมีความสำคัญต่อร่างกายต่อชีวิตเรา มากถึงขนาดนั้นเลยเนี่ยค่ะ ไอ้ที่เราผลิตได้เองนี่มันผลิตได้ตลอดไปไหมคะ
ไม่ค่ะยุ้ยมีกราฟให้ดูด้วยนะ คือ คราวนี้เนี่ยหลังจากมนุษย์อายุ
ค่ะ
21 ปีค่ะอัตราการผลิตและระดับของกลูตาไทโอนจะลดลงด้วยอัตรา 1% ต่อปีค่ะ ในช่วงอายุประมาณ 20-40 เนี่ยมนุษย์จะมีระดับกลูตาไทโอนที่สูงที่สุดและผู้หญิงก็จะมีมากกว่าผู้ชายพอหลังจากมนุษย์อายุ 40 ไปแล้วเนี่ยกลูตาไทโอนในร่างกายจะลดลงประมาณ 30% ของระดับที่เคยผลิตได้สูงสุด พอเราอายุ 60 ปีไปแล้วเนี่ยกลูตาไทโอนจะลดลงไป 60% เลยค่ะของระดับที่เคยผลิตได้สูงสุด
โอ้โฮ
ในผู้หญิงเนี่ยที่อายุเกิน 60 เนี่ยกลูตาไทโอนในเลือดเหลืออยู่แค่ 50% ของระดับที่เคยมีตอนอายุ 20 ส่วนในผู้ชายเหลือแค่ 40% คราวนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการลดลงอย่างมากของปริมาณกลูตาไทโอนในร่างกายค่ะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคเรื้อรังหลายชนิดและเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งในผู้สูงอายุค่ะซึ่งมีอัตราการเกิดโรคมะเร็งในผู้สูงอายุมากกว่าในวัยหนุ่มสาวและการที่ผู้ชายเนี่ยกลูตาไทโอนลดลงเหลือแค่
ว้า
40% อายุ 60 นะผู้หญิงเหลือ
ค่ะ
50 ใช่ป่ะทำให้อายุเฉลี่ยของผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิงผู้หญิงอายุยืนกว่า
อ๋อ
เพราะว่ากลูตาไทโอนของผู้ชายมันตกเยอะกว่าเนี่ยค่ะ
นั่นเองนะคะเป็นคำเฉลยนะคะการเกิด มะเร็งจะเกิดในวัยไหน ค่ะคำตอบจากหลายๆแหล่งก็พูดตรงกันว่าเมื่ออายุมากขึ้นคือเมื่อเราอายุมากขึ้นระบบภูมิต้านทานของเราก็จะทำงานลดลงโดยที่ระบบภูมิต้านทานจะเป็นระบบสำคัญในการกำจัดมะเร็งของเรานะคะรวมทั้งคุณยุ้ยบอกว่าการที่ระดับกลูตาไทโอนในร่างกายของเรา ลดลงเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งในผู้สูงอายุ ค่ะทีนี้คำถามค่ะคำถามถัดไปก็จะเป็นว่า ปัจจัยที่จะทำให้ระดับกลูตาไทโอนในร่างกายของเราลดลงมากกว่าการลดลงตามวัยคือลดลงอย่างผิดปกตินะคะมันมีอะไรบ้างคะ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่ายิ่งเราสัมผัสกับมลภาวะมากเท่าไหร่เนี่ยกลูตาไทโอนซึ่งปกติร่างกายเราผลิตได้เองเนี่ยก็จะถูกใช้ไปในการทำลายสารพิษมากเท่านั้นการสัมผัสกับมลภาวะต่างๆทำให้ระดับกลูตาไทโอนตกลงอย่างรวดเร็วอย่างที่หลายๆคนตอนนี้ได้ยินเรื่องของ PM 2.5 ที่จังหวัดบางจังหวัดและทำให้เกิดมะเร็งปอดเกิดขึ้น
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการลดระดับอย่างกลูตาไทโอนอย่างรวดเร็วนี่แหละค่ะ ทำให้ปริมาณกลูตาไทโอนในร่างกายน้อยลงเรื่อยๆค่ะ เป็นสาเหตุทำให้คนที่อยู่ในที่ที่มีอากาศดีกว่าเช่นชนบทที่ห่างไกลจากฝุ่นหรือในที่ที่มีอากาศถ่ายเทดีเนี่ยจะมีความอ่อนเยาว์ค่ะและผิวพรรณสวยงามกว่าผู้ที่อยู่ในเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่ นอกจากนี้พี่เปิ้ล
ค่ะ
นอกจากมลภาวะแล้วเนี่ยกลูตาไทโอนจะลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อร่างกายเกิดความเจ็บป่วย เกิดความเครียดเกิดความอ่อนเพลียหรือแม้แต่การออกกำลังกายที่มากเกินไปและหักโหมก็ทำให้กลูตาไทโอนตกลงอย่างรวดเร็วค่ะพี่เปิ้ล
ค่ะ
และนอกจากว่ามันยังลดลงตามอายุแล้วแล้วก็มีการโยงโรคหลายชนิดที่เกี่ยวข้องกับความชราค่ะว่ามีความสัมพันธ์กับการขาดกลูตาไทโอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่เปิ้ลยิ่งเครียดหน้าจะดำคล้ำเครียดเลยเพราะกลูตาไทโอนตกพอตกเนี่ยหน้าจะดำ
อืม โอ้โหน่า
หน้าดำคล้ำเครียด
อุ้ยน่ากลัวที่สุดเลยนะคะคือนอกจากเป็นอันตรายกับร่างกายยังเป็นอันตรายกับจิตใจอีกเพราะว่าดำไปหมด
ดำคล้ำเครียดพี่เปิ้ล
มัน <laughs> ดำคล้ำเครียดนะคะทั้งไม่ดีต่อร่างกายทั้งไม่ดีต่อจิตใจด้วยนะคะความเครียดทั้งทำให้สารพิษในร่างกายเพิ่มขึ้น ทั้งทำให้จุลชีพในลำไส้เราตายเรียบเลย ความเครียดไม่ดีเลยนะคะเพราะว่าทำให้เส้นเลือดหดตัวภูมิต้านทานก็ตกนะคะแล้วกลูตาไทโอนก็ยังลดลงอีกด้วยเราอย่าเครียดเลยนะคะต้องพยายามหาวิธี ที่ช่วยให้อารมณ์ความรู้สึกของเราดีไม่ว่าจะ ด้วยกิจกรรมพิเศษอ่านหนังสือ ดูเล่นดนตรีหรืออะไรนะคะเนาะ
เขาบอกว่าถ้าเราหัวเราะให้กับความผิดพลาดของตัวเราได้เราจะไม่เครียด
อ๋อค่ะแกล้งหัวเราะไปก่อนได้ไหม
ได้เพราะว่าคลาสหัวเราะที่อเมริกาเนี่ย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ
ที่พี่ต้องจ่ายเงินเข้าไปเรียนเป็นคลาสหัวเราะเขาจะให้พี่หัวเราะโดยไม่มีเหตุผลก่อนแล้วจากนั้นพี่จะขำจริงๆ
โอ้บ้านเราน่าจะมี
พี่คิดว่าเรา มาทำอะไรที่นี่มา
โอ้บ้านเราน่าจะมีมั้งนะพี่อยากเสียตังค์เข้าไปหัวเราะอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ พี่ก็หัวเราะได้ตอนนี้ไม่เสียตังค์เลย
ค่ะค่ะอย่างนี้พี่อยากให้คุณยุ้ยสรุปบทบาทสำคัญของกลูตาไทโอนที่มีความสำคัญต่อร่างกายของเราให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งนึงนะคะ
จริงๆแล้วชีวิตของมนุษย์เราอะค่ะขึ้นกับกลูตาไทโอนค่ะถ้าปราศจากกลูตาไทโอนเซลล์จะไม่สามารถควบคุมปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือปฏิกิริยาการเผาผลาญในร่างกายได้เลยค่ะทำให้เซลล์ของมนุษย์จะไม่สามารถต้านทานแบคทีเรียไวรัสและเซลล์มะเร็งตับจะได้รับความเสียหายหนักมากค่ะเนื่องจากผลของการสะสมสารพิษเอาไว้ในขณะที่ตับทำหน้าที่กำจัดพิษกลูตาไทโอนทำหน้าที่กำจัดพิษออกจากตับอีกทีนึงถ้าไม่มีกลูตาไทโอนเนี่ยตับจะคั่งไปด้วยสารพิษตับไปก่อนค่ะ
ก็สำคัญซะขนาดนี้นะคะไทยทำถึงได้มีเครื่องดื่มเพิ่มกลูตาไทโอนโชว์คะโชว์นี่คะ นี่นะคะนี่รสลิ้นจี่ค่ะเดี๋ยวขอนี่ค่ะเขาเป็นกล่องนี้ ค่ะอร่อยอร่อยแล้วก็พกสะดวกนะคะหอม
ชงในน้ำเย็นนะ
ค่ะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะของเราใช้สารแทนน้ำตาลซึ่งปลอดภัยแล้วก็ผ่านการวิจัยเนี่ยค่ะเย็นๆหน่อยนึงอร่อยชื่นใจนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อันนี้เปรี้ยวด้วยนะคะเปรี้ยวหวาน
โอ้โหหน้าสว่างขึ้นมาเลย
สว่างเลยไหม <laughs> คุณยุ้ยก็
สว่าง ฮะ
ค่ะ ก็ปราศจากน้ำตาลนะคะในชื่อของ Defini Gluta ที่อยู่ตรงนี้ค่ะชงในน้ำเย็นได้ใส่น้ำแข็งลงไปหน่อยโอ้ยยิ่งอร่อยนะคะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราพูดคุยกันค่ะหรือสนใจผลิตภัณฑ์ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่ Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในเบรกที่2สักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip กลูตาไทโอนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งของร่างกาย มีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ในการทำหน้าที่ล้างสารพิษออกจากเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย การลดลงอย่างมากของปริมาณกลูตาไทโอนในร่างกาย เป็นสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคเรื้อรังหลายชนิด และเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งในผู้สูงอายุ